ที่นั่งอยู่ตรงลานต้นมะเดื่อยักษ์ เห็นแม่ชี คนหนึ่งกระโดดไปเกาะตรงขอนไม้ใหญ่แล้วใต้ขอนไม้ใหญ่คือเป็นอ่างน้ำแม่ชีกระโดดลงไปเกาะตรงนั้นประมาณ 3-5 วินาทีในความฝันแล้วแม่ชีก็กระโดดลงไปในน้ำแล้วก็ว่ายทวนน้ำเล่นอยู่ตรงนั้นตุ้มตามตุ้มตามคือด้วยความที่เราเห็นแล้วเราก็ตกใจในความฝันนะฮะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเหตุการณ์ตรงนี้ผ่านไปปุ๊บ รัฐบาลไทยมันออกพอดีในความฝัน ไม่รู้นะฮะเป็นวิจารณญาณใช้วิจารณญาณเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ตัวเลขที่จำได้ก็คืออะไรรู้ไหมฮะ2ตัวล่าง2ตัวล่างออก60 2ตัวล่างออก60ในความฝันนะฮะเมื่อ2วันที่แล้ว2ตัวล่างออก60 3ตัวบนออก578โอ้ยขนลุกจังเลยนะคะ2ตัวล่างออก60 3ตัวบนออก578นี่เป็นเพียงความฝันอาจจะฝันอาจจะเป็นจริงก็ได้ฝันอาจจะเป็นจริงก็ได้นะคะองค์พญานาคราชท่านอาจจะมาสื่อว่าลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยจงซื้อเลขนี้ก็เป็นได้แต่อาจจะเป็นความฝันที่อาจจะพักผ่อนน้อยแล้วเก็บไปคิดเก็บไปฝันว่าตัวเลขฉันต้องเข้าอาจจะเป็นจิตใต้สำนึกสั่งการว่าเลขฉันต้องเข้าก็เป็นได้เพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนขาชัดเจนนะคะสำหรับเลขความฝันนะคะแล้วดันนะคะทุกคนค่ะมันมาตรงกับเลขที่อาจารย์ไอติมให้ไปก็คือเลข7นะคะมันมี78อยู่ด้วยนะคะอย่างที่บอกไปเห็นไหมเจ๊กุ้งพารวยเห็นไหม แสงไฟมันอาจจะชัดเจนไปไหมทุกคนแคปหน้าจอก่อนนะคะสำหรับตัวเลขในงวดประจำวันที่17
เห็นเห็นเห็น
ธันวาคม17 มกราคมปี 2567 เป็นงวดแรกของปีใหม่เป็นงวดแรกของปีมังกรเป็นงวดแรกของงูใหญ่ นะคะศรัทธาต่อบารมีขององค์พญานาคราชปีนี้เป็นปีงูใหญ่นาคราชใหญ่งูใหญ่มังกรใหญ่ปีมะโรง ดังนั้นก็คือก้าวเข้าสู่ปีงูใหญ่แล้วปีนี้เป็นปีแห่งงูใหญ่เป็นปีแห่งทรัพย์พญานาคราชงวดนี้ตัวที่เป็นสูตรจริงๆคืออาจารย์ไอติมคำนวณได้คือ7 71 78 79ระวัง88ทุกคนค่ะ71 78 79ระวัง88 3ตัวเดี๋ยวไปดูกันในกลุ่มแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะคลิกเข้ากลุ่มนะคะไม่เสียสตังค์สักบาทเดียวทักเข้าไปหาแอดมินแล้วบอกว่าแอดมินขาขอเข้ากลุ่มอาจารย์ไอติมหน่อยเพราะเขาจะคอยส่งลิงก์ให้คัด คนที่ไม่ใช่มิจฉาชีพเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะคะกลุ่มนี้ไม่เสียสตุ้งสตางค์นะคะ กลุ่มนี้ไม่เสียสตุ้งสตางค์ลิงก์อยู่ด้านล่าง นะคะลิงก์อยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเลขธูปวันนี้ตรงไหมนะคะจะมาตรงกับเลขสูตรของอาจารย์ไอติมหรือเปล่าเห็นไหมคะเจ๊กุ้งพารวยเห็นไหมชัดเจนเนาะ โอเคทุกคนเห็นแล้วนะคะสำหรับใบแนวทางที่ให้ไปในค่ำคืนนี้ ก็ยังคงเป็นแนวทางเดิมที่ไลฟ์สดไปเมื่อ2วันที่แล้ววันก่อนเมื่อวานนะคะก็ยังคงให้ไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะทุกคนค่ะ
เสียงหายวะสันหายไหม
ธูป เสียงหายไหม
ไม่หาย
เสียงไม่หายเสียงไม่หายนะโอเคทุกคนค่ะเสียงไม่หายนะชัดเจนนะ เดี๋ยวช่วงต่อไปนี้นะคะเป็นช่วงสำคัญที่สุดเพราะว่าย้อนไปสัปงวดที่แล้วจุดได้540เลขออก544หลายๆคนเอาไปพลิกไปแพงกัน ลากตั้งแต่540 541 542 543 544ไปจนถึง549ได้3ตัวกันมาแล้วนะคะเป็นบางคนนะแต่โดยส่วนตัวของอาจารย์ไอติมเล่นหวยทุกงวดโดนกินทุกงวดเหมือนกันนะคะแม้กระทั่งงวดที่ออก3ตัวตรง951ก็ไม่ซื้อออก44ก่อนหน้านั้นก็ไม่ซื้อ90ก็ไม่ซื้อเพราะไปลุยแต่690เจ้ารางวัลที่1แต่ด้านไปออก990อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ บางคนมีเข้ามีหลุดเราจะต้องงดดราม่านะคะเราจะต้องงดดราม่านอกเหนือจากเป็นอาจารย์ไอติมให้ตัวเลขแล้วสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ไอติมจะไม่ยอมเป็นเด็ดขาดก็คือเป็นที่รองรับอารมณ์ของทุกคนนะคะเป็นที่รองรับอารมณ์ของทุกคนเพราะฉะนั้นเอาตัวเลขแห่งความศรัทธามาแบ่งปันกันคิดเก็บไปฝันว่าตัวเลขฉันต้องเข้าอาจจะเป็นจิตใต้สำนึกสั่งการว่าเลขฉันต้องเข้าก็เป็นได้เพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนค่ะชัดเจนนะคะสำหรับเลขความฝันนะคะแล้วดันนะคะทุกคนค่ะมันมาตรงกับเลขที่อาจารย์ไอติมให้ไปก็คือเลข7นะคะมันมี78อยู่ด้วยนะคะอย่างที่บอกไปเห็นไหมเจ๊กุ้งพารวยเห็นไหม แสงไฟมันอาจจะชัดเจนไปไหมทุกคนแคปหน้าจอก่อนนะคะสำหรับตัวเลขในงวดประจำวันที่17
เห็นเห็นเห็น
ธันวาคม17 มกราคมปี 2567 เป็นงวดแรกของปีใหม่เป็นงวดแรกของปีมังกรเป็นงวดแรกของงูใหญ่ นะคะศรัทธาต่อบารมีขององค์พญานาคราชปีนี้เป็นปีงูใหญ่นาคราชใหญ่งูใหญ่มังกรใหญ่ปีมะโรง ดังนั้นก็คือก้าวเข้าสู่ปีงูใหญ่แล้วปีนี้เป็นปีแห่งงูใหญ่เป็นปีแห่งทรัพย์พญานาคราชงวดนี้ตัวที่เป็นสูตรจริงๆคืออาจารย์ไอติมคำนวณได้คือ7 71 78 79ระวัง88ทุกคนค่ะ71 78 79ระวัง88 3ตัวเดี๋ยวไปดูกันในกลุ่มแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะคลิกเข้ากลุ่มนะคะไม่เสียสตังค์สักบาทเดียวทักเข้าไปหาแอดมินแล้วบอกว่าแอดมินขาขอเข้ากลุ่มอาจารย์ไอติมหน่อยเพราะเขาจะคอยส่งลิงก์ให้คัด คนที่ไม่ใช่มิจฉาชีพเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะคะกลุ่มนี้ไม่เสียสตุ้งสตางค์นะคะ กลุ่มนี้ไม่เสียสตุ้งสตางค์ลิงก์อยู่ด้านล่าง นะคะลิงก์อยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเลขธูปวันนี้ตรงไหมนะคะจะมาตรงกับเลขสูตรของอาจารย์ไอติมหรือเปล่าเห็นไหมคะเจ๊กุ้งพารวยเห็นไหมชัดเจนเนาะ โอเคทุกคนเห็นแล้วนะคะสำหรับใบแนวทางที่ให้ไปในค่ำคืนนี้ ก็คนละ1แชร์เท่านั้นเองนะคะเพื่อคนที่ยังไม่รู้จักเพจอาจารย์ไอติมเรือนนาคามารู้จักกันมาอยู่ด้วยกันนะคะจะพาไปดูสถานที่ที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ที่ หลายๆสถานที่มีความศรัทธาต่อพญานาคราชนะคะเหมือนอาจารย์ไอติมที่มีความศรัทธาต่อองค์พญานาคราชแล้วก็มาจัดสร้างไว้ที่วัดบ้านแก่งทุ่งตรงนี้ก็คือตรงนี้เลยนะคะนอกเหนือจากตรงนี้แล้วก็ไปสร้างองค์พญานาโคเป็นพระกายสีขาวทองที่วัดราชพลเงินอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายตั้งตระหง่าอยู่ริมโขงหันเสียนไปยังฝั่งลาวที่ตรงกับวัดโพนสันเป็นรอยพระพุทธบาท ในวันที่บวงสรวงเปิดพระแม่ธรณีและบวงสรวงเปิดพระวรกายของท่าน นะคะงูใหญ่เลื้อยมาจากข้ามแม่น้ำโขงมาฝั่งโขงแล้วมาตรงกลางแล้วมาชูเสียนชูคออยู่กลางแม่น้ำโขงแล้วก็เลื้อยกลับฝั่งลาวไปนะคะนี่คือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เห็นกันทั้งงาน นะคะเมื่อประมาณ ในช่วงโควิดแรกๆเลยนะคะก็จัดสร้างไปนะคะแล้วก็ ใครที่แวะเวียนเข้ามาที่จังหวัดเลยนะคะอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะวัดสีชมพูก็จะมีประดิษฐานในส่วนของพระพุทธเจ้าทันใจปรางนาคปกนะคะที่จัดสร้างไว้ถวายให้กับวัดสีชมพูตรงนั้นนะคะกับเราทุกคนที่รู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะโอเคอ่ะขอพลังบุญอีกสักประมาณกี่แชร์ดี ตอนนี้กี่แชร์แล้วนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ600แชร์ ขออีก400แชร์ดีไหม600แชร์ขอคนละ1แชร์ อ่ะนะฮะมันค่ำคืนแล้วนะฮะมันอาจจะดึกเป็นสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูว่าเลขธูปจะได้เป็นเลขอะไรนะคะเดี๋ยวทุกคนมาเลยค่ะ สาธุนะคะเลขอะไรตาแบบมันโดนแฟลชแล้วมันเลขอะไร
ปึ๊บอ่ะ
เอา
78เอา78อีกแล้ว
อะไรอ่ะ7อัน
798เหรอ798
เอา798อีกแล้ว
ใช่ไหมหมดแค่นั้นใช่ไหม มีอีกไหมข้างล่าง
798 สามตัวเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็3ตัว798ทุกคนค่ะแคปหน้าจอให้หน่อยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้เจกุ้งส่องให้ดูนะคะทุกคน798ใช่ไหมกุ้ง
อืม
ใช่ไหมตามองไม่เห็นเลย
ใช่
แฟ
7
ดมันสอง
9 8
ทุกคน798อีกแล้ว
ดันคอมเมนต์ขึ้นมาจ้ะ
ทุกคนขา798ในค่ำคืนนี้ขอให้ ทุกคนขาช่วยกันคอมเมนต์หน่อยว่า798รวยขอปาฏิหาริย์ขององค์พญานาคราชนะฮะ798เห็นแล้ว 2-3 ครั้งขอให้798เนี้ยเป็นเลขแห่งมหามงคล ทุกคนช่วยกันพิมพ์ครับว่า798รวย ก่อนที่จะจบไลฟ์สดในค่ำคืนนี้ 3,100 คนดู798ขอให้รวยนะคะแล้วเอามาเทียบกันดูสลับเลขโอ้โห กุ้งตรงมากเลยอะ ดู ตรงมาก แล้วตรงมากๆโอ้โหชัดชัดเลย นะคะชัดเลย
70ก็ได้70
708 798ใช่ไหม ไม่รู้นะคะ798 798ทุกคน อ่ะ นะคะทุกคนค่ะพิมพ์ว่า798รวยก่อนที่เราจะจบกันแล้วก็ขอคนละคลิก เข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนะคะมิจฉาชีพนะคะคุณทำงานหนักมากนะคะต้องยอมรับเลยว่าคุณได้ OT นะคะแต่ถ้าใครที่อยากจะปลอดภัยจากมิจฉาชีพลิงก์ด้านล่างนี้นะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมา ตรงบ่อน้ำองค์พญานาคราชกันสักนิดนึงทุกคนค่ะนะคะนี่คือ